อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ วันนี้นะคะมาอีกแล้วค่ะ สำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่รอเนาะ ก็อยากจะบอกว่าออกมาหลายรุ่นมากๆเลย แต่ก็ความที่รักนะคะและศรัทธาเนาะองค์พ่อท้าวเวสนะคะ เราก็รักและศรัทธานะคะ พระอาจารย์อิฐนะคะ ก็เลยทำให้มีพี่ๆหลายๆท่านเนาะจองยอดเต็มกันตลอดเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นเหรียญสมโภชนะคะ ด้านหน้านี้เลย เป็นเหรียญสมโภชนะคะ สองทศวรรษจำปีสี่ห้านะคะ เป็นเหรียญทรงจำปีแห่งวัดจุฬามณีค่ะ รุ่นทรัพย์ทวีคูณสองทศวรรษนี่ตามนี้เลยที่น้องปาแกะโชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าทางร้านนะคะ เหลือทางร้านเหลือรายการอะไรกันบ้าง เดี๋ยวค่อยๆทยอยแนะนำเนาะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะ เขาจะมีรายการที่เป็นพระผงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพระเหรียญด้วยนะคะ เป็นเนื้อเหรียญด้วย เดี๋ยวปาดูรายละเอียดหน่อย น่าจะไม่มี น่าจะไม่มีเนื้อไซส์เล็ก ปกติเขาจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่ารุ่นนี้น่าจะไม่มีค่ะ อ่ะ โอเค รุ่นนี้ไม่มีไซส์เล็กนะคะ มีขนาดไซส์เดียวคือ สี่เซนติเมตรค่ะ สี่ซมเนาะ ก็เพื่อสมทบ เอ่อ เพื่อสมทบทุนนะคะ ในการก่อสร้างสำนักงานมูลนิธิเทวาสถิตนะคะ ท้าวเวสสุวรรณโน และลานจอดรถของวัดจุฬามณีเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาไปหากันเยอะมากๆนะคะ ศรัทธาองค์พ่อท้าวเวสที่วัดจุฬามณีกันมากๆ เลยทำให้ลานจอดรถเต็มแบบตลอดรถติดยาวเหยียดเลยตลอดเลยนะคะ ยิ่งหน้าเทศกาลนี่แบบวันหยุดเนาะ ก็ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรกัน มาค่ะ สำหรับด้านหน้านี้นะคะ รุ่นนี้ทรัพย์ทวีคูณสองทศวรรษนะคะ จำปีนะคะ เหรียญทรงจำปีเนาะ แห่งวัดจุฬามณีนะคะ เขาก็จะมีเป็นหน้าท้าวเวส หน้ายักษ์นะคะ แล้วก็เป็นหน้าเทพ อ่ะ เดี๋ยวป้าจะ จะโชว์ให้ดู นี่ เป็นหน้า หน้ายักษ์นะคะ อักขระเลขยันต์หรืออะไรก็ตามแบบฉบับเลยค่ะ เพราะว่าหลวงพ่ออิฐนะคะ ท่านออกแบบจัดวางนะคะ อักขระเลขยันต์ได้อย่างลงตัวเลย ท่านเป็นคนออกแบบเองเลยนะคะ นี่จำปีทรัพย์ทวีคูณ ด้านหลังนะคะนี่ ก็มีเลขมีโค้ดนะคะ ชัดเจน นี่มีมีเลขด้วยอ่ะเลขสวยด้วยนะนี่ ใช่ไหมสี่เจ็ดสี่เจ็ดนะคะ เลขสวยเชียว นี่อันนี้เป็นหน้าเทพนะคะ หน้ายักษ์และหน้าเทพ ก็ไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่า อิทธิฤทธิ์นะคะ หรือว่าพลังขององค์พ่อท้าวเวสนี่เป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามีหลากหลายท่านที่ขอพรแล้วก็โอ้ร่ำรวยนะคะ ทำธุรกิจก็ปังกันตลอดเลย ไปขอองค์พ่อท้าวเวสนะคะ คุ้มครองป้องกันนะคะ ไล่ไล่ไล่คุณไสยเนาะ เฝ้าทรัพย์สมบัตินะคะ ให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองได้หมดเลยค่ะ เดินทางติดต่อเจรจาค้าขายหรือว่าเดินทางไปไหนนะคะ ให้ท่านคุ้มครองแคล้วคลาดนะคะ แล้วก็กันภัยได้ องค์นี้สวยนะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะ เป็นเนื้อ สาม เค อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเราเหลืออะไรกันบ้างของทางร้านนะคะ มา เดี๋ยวนะป้าออกก่อน อันนี้นะคะ รายการที่หก เป็นเนื้อเงินลงยาแดงค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นสีแดง น้องปาขออนุญาตไม่แกะนะคะ เงินลงยาแดงนะคะ แล้วด้านหลังก็เป็นสีแดง ส่วนรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นเงินลงยาแดงนะคะ ด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ที่เป็นองค์ องค์หน้าเทพเนาะ จะเป็นลงยาสีเขียวนะคะ ส่วนรายการที่เก้าค่ะ เป็นเนื้อนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูซิ กล้องก็ไม่โฟกัสให้ไปอีกนะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเนื้อนวะโลหะ เต็มสูตรแก่ทองคำค่ะ เป็นเนื้อนวะนะคะ ไม่ใช่เนื้อ อืม ไม่โฟกัสให้น้องปา เป็นเนื้อนวะนะ นี่ ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะคะ ความจริงนวะเนี่ยเขาจะมีความคล้ายกับทองแดง มีหลายท่านอาจจะแบบ เอ่อ ไม่ เขาเรียกไงอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่รู้เรื่อง เรื่องเนื้อหรือว่าโลหะเท่าไหร่นะคะ นวะเขาก็จะมีความคล้ายๆกับทองแดง ถ้าเกิดคนดูเป็นเนี่ย ก็จะดูเป็น เดี๋ยวไว้วัน วันหน้าเนาะ เดี๋ยวปาจะลองเอา อ่า นวะนะคะ กับทองแดงมา มาเทียบให้ดู อันนี้เนื้อนวะนะคะ ส่วนรายการที่สิบค่ะ ตามนี้เลย รายการที่สิบตามที่น้องปาโชว์เมื่อกี้นี้เลยค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเนื้อมหาชนวนชุบสามกษัตริย์ นี่ เป็นเนื้อมหาชนวนชุบสามกษัตริย์นะคะ สวย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อได้เลย เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้ แล้วก็ทางร้านนะคะ มีวัตถุมงคลของทางวัดจุฬามณีนะคะ เยอะมากๆเลย ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะ ช่วงนี้จัดสต็อกได้ไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ก็จะหาของได้ง่ายหน่อย <laughs> นะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลย นี่อันนี้รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สีทองทองนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ ไม่ได้แกะนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเป็นเนื้อทองแดงขัดเงาค่ะ เป็นเนื้อทองแดงขัดเงาแล้วเห็นไหมคล้ายๆกับเนื้อนวะเลยเนาะ รายการที่สิบสามนะคะ นี่เป็นเนื้อชนวนนะคะ ชนวนรมดำโบราณ รายการที่สิบสามนะคะส่วนรายการที่สิบสี่ค่ะ ตามนี้ เป็น เป็นชุดกรรมการ นี่ เป็นชุดกรรมการนะคะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาสมโภชสองทศวรรษจำปีสี่ห้า หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นองค์พ่อท้าวเวสนะคะ หน้ายักษ์ ส่วนด้านหลังก็เป็นองค์พ่อท้าวเวสนะคะ เป็นหน้าเทพ เหลือสองชุดนะหมดแล้วหมดเลยค่ะ ชุดกรรมการนะคะอ่ะเรามีอะไรกันบ้าง ชุดกรรมการเนี่ยจะได้รับนะคะ เหรียญทั้งหมดสามเหรียญค่ะ เป็นเนื้อมหาชนวนกระไหลทอง ลงยาสีแดงหน้าหลังนะคะ เนื้อมหาชนวนกระไหลทอง ลงยาสีแดงหน้า ลงยาแดงด้านหน้านะคะ แล้วก็ลงยาสีเขียวข้างหลังค่ะ เนื้อมหาชนวนกระไหลทองนะคะ ลงยาสีแดงด้านหน้า แล้วก็สีน้ำเงินด้านหลัง เดี๋ยวไว้น้องปามาอัดคลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ เอาไว้แกะเนาะ แกะแล้วก็เอามาให้โชว์ มาให้โชว์ โชว์ให้ชมกันอีกทีหนึ่งว่าเหรียญเป็นยังไงนะคะ นี่ แต่เหรียญก็ลักษณะประมาณนี้สวย ส่วนด้านหลังนี้เลยไปอยากจะบอกว่าคือตั้งใจเอามาเปิดให้พี่ๆได้บูชากัน แต่ว่าเนี่ยค่ะ คือลักษณะคือเขาแตกออกหมดเลย แล้วก็คงไม่สามารถเคลมได้หรอก อืม นี่นะคะ เป็นเนื้อผง พระผงนะคะ พุทธคุณ คงเคลมไม่ได้แน่นอน คือพระมาแบบเนี้ย ไม่มีการกระแทกหรืออะไรเลยนะคะ แล้วพระเนื้อผงเนี่ย ก็รู้ๆอยู่นะคะ คือเปาะ คือกระเทาะหมดเลยค่ะ บางองค์ก็คือแตกกระเด็นออกมาอย่างนี้เลย นี่ แตกกระเด็นแบบนี้เลย เนี่ย หมดเลย มุมเมิมนะคะ บิ่นหมดเลย หักหมดเลยค่ะ อืม แล้วคือไม่มีฟองน้ำปิดหน้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น ก็เลยทำให้คงจะขายไม่ได้เนาะ ปล่อยให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ หรือไม่เดี๋ยวน้องปาจะต้องมานั่งคัดทุกองค์นะคะ ที่เป็นพระผง แล้วก็ปิดฟองน้ำทำอย่างดีเลย เพื่อไม่ให้ไม่ให้ขยับได้หรือกระเทาะได้นะคะ หรือไม่ก็เอาไปซีลให้ซะหน่อย เนี่ย ซีลเป็นใสๆอย่างเงี้ยเนี่ย แบบเนี้ยเขาซีลมานะคะ จะมี จะมี จะมีแบบเนี้ย จะมีกระดาษ <laughs> ไม่ใช่กระดาษ จะมีพลาสติกซีลหุ้มแบบเนี้ยมาอีกทีหนึ่ง เนี่ย ซึ่งอันเนี้ยคือมาแบบนี้เลย ไม่มี ไม่มีพลาสติก ไม่มีซองหุ้มอะไรเลยมานะคะ ก็เลยทำให้ กระเทาะหักแตกพังหมดเลย โดยเฉพาะเนื้อขาวนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะมาคัดอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นเนื้อขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปัดทอง อืม เป็นเนื้อขาวปัดทองนะคะ อันนี้เป็นเนื้อแดง เนื้อแดงน้องปาลองดูคร่าวๆแล้วโอเคอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะออกมาดูแล้วก็ เอ่อ ใส่ป๊อปแปะเนาะ ใส่บับเบิ้ลนะคะ ลองหน้าเขาหน่อย จะได้ไม่ ไม่พังนะคะ อันนี้เป็นปัดทองค่ะ เป็นเนื้อ ผง บูชานะคะ เดี๋ยวน้องปาดูสิ <laughs> น้องปาบอกไม่เห็นเป็นเนื้ออะไร สีแดงนะคะ แล้วก็ปัดทอง อ่า เขาเขียนว่าผงจูซา จูซาแดง อ่า ผงจูซาแดงนะคะ เป็นสีแดงปัดทอง แล้วก็แบบธรรมดานะคะ ที่ไม่ได้ปัดทอง ก็เดี๋ยวน้องปาจะ แปะ ด้านหน้าเอาไว้นะคะ มีบับเบิ้ลรองสักหน่อยเนาะ อ่า ก็โอเคค่ะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องปาได้เลย นี่เลย ตามนี้เลย ด้านหน้าที่เหลือนะคะ มีแค่นี้ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม ก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ รุ่นไหนของทางวัดจุฬามณีก็สามารถสอบถามน้องปาได้นะ อ่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ